สรุปเหรียญเอเชียนเกม 2022 จีน ครองเจ้าทองสร้างสถิติใหม่ ไทย จบที่ 8 เบอร์ 1 อาเซียน การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเดินทางมาถึงวันสุดท้ายก่อนที่จะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการในช่วงเย็นวันนี้ 8 ตุลาคมนี้ โดยการแข่งขันกีฬาได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยกับและจีนคว้าอันดับหนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ไปครองชนิดทิ้งห่างชาติอื่นแบบไม่เห็นฝุ่นคว้าไปได้มากถึง 201 เหรียญทองถือเป็นสถิติใหม่หลังจากที่พวกเขาเคยทำเอาไว้ 199 เหรียญทองในกวางโจวเกมเมื่อปี 2010 สำหรับตารางอันดับเหรียญรางวัลเอเชียนเกม 2022 อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ อันดับที่ 1 จีนโกยเหรียญทองไปถึง 201 เหรียญทอง 111 เหรียญเงิน 71 เหรียญทองแดง อันดับที่ 2 ญี่ปุ่น 52 เหรียญทอง 67 เหรียญเงิน 69 เหรียญทองแดง อันดับที่ 3 เกาหลีใต้ 42 เหรียญทอง 59 เหรียญเงิน 89 เหรียญทองแดง อันดับที่ 4 อินเดีย 28 เหรียญทอง 38 เหรียญเงิน 41 เหรียญทองแดง อันดับที่ 5 อุซเบกิสถาน 22 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 31 เหรียญทองแดง อันดับที่ 6 ไต้หวัน 19 เหรียญทอง 20 เหรียญเงิน 28 เหรียญทองแดง อันดับที่ 7 อิหร่าน 13 เหรียญทอง 21 เหรียญเงิน 20 เหรียญทองแดง ส่วนไทยอยู่อันดับที่ 8 ของตารางมี 12 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน และ 32 เหรียญทองแดงถือว่าอันดับดีกว่าปี 2018 ที่จาการ์ตาเกม ซึ่งครั้งนั้นจบอันดับที่ 12 จากผลงาน 11 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน และ 46 เหรียญทองแดง เหรียญทองที่ไทยทำได้ 12 เหรียญมีดังนี้ เทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัม พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ เทควันโดชายรุ่น 63 กิโลกรัม บัลลังก์ทับทิมแดง วินเซิร์ฟรุ่นหญิง สิริพรแก้วดวงงาม เรือใบประเภท 4 ชาย หม่อมหลวงเวคาพานุพันธ์ เรือใบประเภท 4 หญิง นภศรขุนบุญจันทร์ อีสปอร์ต EAFC ออนไลน์ ที่เดชทรงสายสกุล เซปักตะกร้อประเภททีมชุด หญิง เซปักตะกร้อประเภททีมชุดชาย กอล์ฟหญิงประเภทบุคคล กอล์ฟประเภททีมหญิง เซปักตะกร้อประเภททีมเดี่ยว ชาย เซปักตะกร้อประเภททีมเดี่ยว หญิง สรุปเหรียญเอเชียนเกม 2023 หลังแข่งขันครบทุกรายการ สรุปเหรียญเอเชียนเกม 2022 ล่าสุด